กาศอะไรอย่างนั้นออกมาครับ
และชมนะครับผ้าไหมของเราด้วยนะ
ก็สำหรับเรื่องสัญญากับช่อง 7 นะคะก็ต้องขอชี้แจงว่า
ก็เอาไปใช้แช่น้ำอุ่นก่อนนะคะอย่าเพิ่งขัดเลยนะคะถ้าขัดเลยเดี๋ยวมันจะไปแล้ว
ด้วยความที่ตัวโมเองนะคะ ก็เหลือสัญญากับช่อง
นะฮะ
7 1 ปีใช่ไหมคะ
เอาขึ้นมาเราขึ้นมา
ผ้าน้อง
ก่อนหน้านี้เนี่ย
เอาละครับถึงหนึ่งช่วงที่
1 ปีระยะเวลา 1 ปีที่อย่างที่ทุกคนได้ทราบว่าโมค่อนข้างที่จะเลือกบทในการเล่นพอสมควร
หลายคนรอคอยแล้วนะครับก็คือช่วงของชี้ช่องรวย
เพราะว่า
นะวันนี้อย่างที่บอกนะครับเรามีอีกหนึ่งประเด็นที่จะมาพูดคุยกัน
โมก็อยากจะพัฒนาฝีมือตัวเองไปข้างหน้าก็
ค่ะ
เป็นเรื่องความรู้ลึกแล้วก็รู้จริงเกี่ยวกับเรื่องของผ้า
ช่อง 7 ก็ส่งบทมาให้พิจารณาเรื่อยๆ แต่ว่ามันก็ยังไม่มีอันที่ถูกใจโม
ใช่ค่ะเราจะพูดกันถึงเรื่องผ้าไหมกับการตลาดและการ
พอดีว่า ช่วงที่ผ่านมาก็อย่างที่ทุกคนทราบว่า
ขนส่งนะคะ
ใช่แล้วครับมีแขกรับเชิญของเรานะครับก็มาอยู่กับเราแล้วโดยเป็นกูรูด้านผ้านะฮะ
ช่อง 7 ได้อนุญาตให้โมไปเล่นของ PPTV ก็เป็นละครเรื่องเพลิงดาวใช่ไหมคะ แล้วก็
เดี๋ยวเราจะขอเชิญขึ้นมามาพูดคุยกับเราบนเวทีเลยก็แล้วกันนะครับท่านแรกนะครับนายแพทย์พงศกรจินดาวัฒนะนั่นเองนะครับเรียนเชิญครับ
อันนั้นก็รู้สึกว่าเป็นแบบ เป็น โอกาสที่ช่อง 7 เมตตาโมที่จะได้ ให้ไปหาประสบการณ์จากที่อื่นอะไรแบบนี้ค่ะ
หลายท่านอาจจะงงว่า
แล้วก็
นายแพทย์มาทำอะไรในงานผ้าไหม
โมก็ขอบคุณช่อง 7 มากๆเลยอย่างเงี้ยค่ะก็คือ
แล้วเป็นกูรูซะด้วย
เป็นกูรูนะคะ
หลังจากนั้นโมก็เลยคิดว่านั่นคือบุญคุณครั้งใหญ่มากๆที่แบบ
ผ้านั่นเองยังนึกไม่ออกท่านนี้เนี่ยนะคะเป็นคนเขียนนวนิยายที่เอามาทำละครแล้วหลายๆเรื่องเช่น
โมคิดว่า มันค่อนข้างยากมากๆที่ช่องจะปล่อย นักแสดงในสังกัดไปเล่นที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะโมก็เลยมีความคิดว่า
รอยไหม กี่เผา
จากที่เมื่อสมัยนานนานมาแล้วเนี่ย
ซาภูษา หรือแม้แต่กลรักกิโมโนที่ตอนนี้พี่เบิร์ดกำลังถ่ายทำ
โมอยากจะเป็นอิสระใช่ไหมคะ
เนี่ย
พอช่อง 7 มีบุญคุณกับโมน่ารักกับโมมาก
อีกไม่นานเราก็จะได้ชมกันด้วย
ใช่นี่
ขนาดนั้นเนี่ย
นี่
คือผู้
โมเลยเปลี่ยน
ครับตัวจริง
ประพันธ์นะคะ
ความคิดว่า โมจะไม่ขอไปไหนอย่างที่โมเคยให้
อีกหนึ่งท่านค่ะ
อีกหนึ่งท่านนะครับผู้รู้การตลาดของเราเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านธุรกิจ SME นะครับและการส่งออกนะปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการ
สัมภาษณ์ไปว่า ยังไงโมก็จะอยู่ช่อง 7 เพราะว่าบุญคุณครั้งนี้คือค่อนข้างที่จะแบบ โมรู้สึกว่าโมได้รับความพิเศษมากกว่าคนอื่นเพราะว่า
สายงานวิจัยเศรษฐกิจมหภาคและจุลภาคศูนย์วิจัยเกษตรกรนะครับขอต้อนรับคุณเกวลิน
มันก็เป็นเคสแรกที่ได้ออกไปเล่น นอกค่ายอะไรแบบนี้ค่ะแต่ว่า
วันทิพยสุขนะครับขอเรียนเชิญครับ
ค่ะ
โมก็ได้รับของขวัญจากพระเจ้าที่
เชิญนั่งเลยครับ
มันค่อนข้างที่จะ
ก่อนอื่นนะคะแน่นอนว่าต้องเป็นคำถามที่หลายท่านสงสัยว่า
ไม่ มันอาจจะเชื่อยากหรือว่าอาจจะดูไม่น่าเชื่อแต่ว่าก็ต้องเชื่อเพราะว่า
ทำไม คุณหมอโอ๊ตเนี่ยถึงได้มีโอกาส่มา
เมื่อก่อนนี้ช่วงที โมแบบ
รู้เรื่องผ้าจนเป็นกูรูเรื่องผ้าขนาดนี้
ยังไม่มีบทที่ถูกใจสักทีเนี่ยโมเคยอธิษฐานว่า ขอให้ทุกอย่างมันเป็นไปโดยราบรื่นไม่ว่าจะเป็นในทางไหนก็ตามถ้ามีละครของช่องแล้วก็ขอให้มีบทที่ดี
อ้าวงั้นเราลงกันเถอะค่ะหมอ ค่ะ
หรือว่าถ้าเกิดเราอยากจะ ยุติการเซ็นสัญญากันก็ขอให้เป็นไปโดยราบรื่นสิ่งนี้คือสิ่งที่โมขอกับพระเจ้าไว้นานมากๆแล้วจนโมลืมไปแล้วจนมีเหตุการณ์ว่าโมไปเล่นที่ค่ายอื่นแล้วโมก็เปลี่ยนความคิดแล้วว่าโมไม่อยากจะไปไหนอีกต่อไปแล้ว
ค่ะ
พอ ผ่านไปได้สักพักค่ะยังไม่ทันได้ถ่ายทำเรื่องเพลิงดาว
สอนกันปิ้วปิ้ว
ก็ มีคนมาถามโมเหมือนกันว่าพี่โมทำยังไงพี่โมถึงได้เล่นที่อื่น ทางช่องก็มีไปถามที่ช่องเหมือนกันค่ะว่า
อ๋อเราก็เลยรู้สึกว่าทางด้านการทอเนี่ยเราน่าจะทิ้งไว้ก่อน
ช่องคะ ทำไมหนูไม่ได้เล่นแบบพี่โมบ้างคะมันเกิดความไม่สบายใจกันขึ้นมาค่ะมันเกิดความรู้สึกที่ว่า
เหลื่อมล้ำกัน
ใช่ทำไม
คนนี้ได้เล่น
มาตรฐานอยู่ตรงไหนอย่างนี้ก็ไม่ต้องพิจารณากันแบบปวดหัวแย่หรอของแต่ละเคสอะไรแบบนี้ค่ะก็เลยเราก็เลยตกลงกันตามที
ค่ะ ค่ะ
อ๋อนี่คือเรื่อง
่หมายได้ส่งไปเลยค่ะว่าเราคุยกันอย่างดีแล้วก็ตกลงกันเป็นอย่างดีเลยค่ะว่า มันก็ถามโม ก็ถามโมค่ะว่า เราจะหาทางออกกันยังไงอะไรแบบนี้ค่ะก็ในเมื่อมันมีปัญหาเกิดขึ้นแต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นปัญหาร้ายแรงโมก็เลยบอกว่าคือหนึ่ง โมไม่เล่นเพลิงดาวก็ได้ หรือสอง ก็ต้องยกเลิกสัญญา ซึ่ง ผู้ใหญ่กับโมก็มีความเห็นร่วมกันนะคะว่า กว่าโมจะถ่ายเพลิงดาวเสร็จสัญญาโมก็หมดพอดีเพราะฉะนั้นแล้วก็ ผู้ใหญ่ทางช่องก็เลยบอกโมค่ะว่ายังไงแล้วโมก็เป็นลูกหม้อของช่อง7แต่ว่าโมโตแล้วโมก็มีประสบการณ์ในการทำงานค่อนข้างเยอะแล้วก็ อยากจะให้โมแบบ เป็นอิสระ ในการทำงานเป็นอิสระในการใช้การตัดสินใจในการทำงานได้ด้วยตัวเองแต่ว่าเราไม่มีการฉีกสัญญาเราไม่มีการ
ค่ะ
มีปัญหากัน แล้วก็ทางช่องก็ได้บอกว่าถ้างั้น ก็ต้องมีการส่งแมสเซจไปตามสำนักต่างๆใช่ค่ะก็คือโมรู้สึกโมเดินออกมาแล้วโมรู้สึกแบบขอบคุณพระเจ้ามากๆที่แบบ โมคิดว่าโมเป็นเคสแรกและเคสเดียวที่แบบ โมได้อิสระโดยที่ยังไม่ถึงเวลาแล้วก็ขอบคุณพระเจ้ามากๆที่พระองค์ฟัง แม้แต่สิ่งที่โมลืมไปแล้วด้วยซ้ำอะไรแบบนี้ค่ะ
เราเป็นคนเข้าไปคุยกับทางช่องเองใช่ไหมคะพี่โม
เราร่วมกันคุยค่ะแล้วก็อย่างที่หมายได้บอกอะค่ะว่าเราทั้งสองฝ่ายตกลงกันได้ด้วยดีแล้วก็ยังคือโมเปรียบเทียบเหมือนกับว่า ช่อง7เป็นแฟนโม แล้ววันหนึ่งกลายมาเป็นเพื่อนกันที่พร้อมที่จะช่วยเหลือซึ่งกันและกันอยู่เสมออะไรแบบนี้ค่ะ
ต่อจากนี้ถ้ามีช่อง7ติดต่อให้เล่นละครสามารถเล่นได้ไหมคะ
ก็ช่อง7ก็ยังยืนยันค่ะว่ายังจะส่งบทให้โมพิจารณาอยู่เรื่อยๆอะไรแบบนี้ค่ะคือแบบ
ใหม่เห็นบางกระแสเขาบอกว่าที่จริงเราคุยกับผู้ใหญ่คนหนึ่งไว้ แต่ประเด็นเนี้ยยังไม่ถึงบอร์ดก็เลยทำให้ผู้ใหญ่บางส่วนส่วนใหญ่ฉุนเราอย่างเงี้ยค่ะ
อะไรนะคะ
ที่จริงคือตอนที่เราขออนุญาตไปเล่นกับพีพีอะค่ะคือเราขอผู้ใหญ่แค่คนเดียวเราบอกแค่คนเดียวแต่มติเนี้ยยังไม่ถึงบอร์ดเงี้ย
อันนี้โมไม่เคยได้ยินค่ะ
อย่างดาราหลายคนถ้าสมมติยังไม่หมดสัญญาแล้วมีการแบบว่าออกไปอย่างนี้เขาต้องแบบมีการชำระค่าเสียหายของเรามีได้จ่าย
ก็อย่างที่โมบอกค่ะว่าทางช่อง7ได้ยื่นหมายไปให้หลายๆสำนักโมก็ต้องขอบคุณมากๆที่ให้เกียรติโมค่ะเพราะว่าถ้าเกิดช่อง ไม่ส่งหมายมันกลายเป็นว่า มันกลายเป็นคนอื่นอาจจะเข้าใจผิด
จบด้วยไม่ดี
คนอื่นอาจจะเข้าใจผิดว่าโมกระทำผิดกฎหมายหรือว่าโมประพฤติตัวไม่เหมาะสมจน ช่อง7ตัดหางปล่อยวัดหรือเปล่าอะไรแบบนี้ค่ะแต่ว่าโมก็ขอบคุณช่อง7มากๆเลยค่ะที่แบบให้เกียรติโมแล้วก็แบบน่ารักแล้วก็รักโมขนาดนี้ค่ะ
พี่โมถามหลายคนสงสัยว่าตอนนี้เป็นอิสระแล้วเล่นกับใครก็ได้ จะมีโอกาสแบบไปซบช่องเดียวกับพี่โน่ไหมคะเออไปอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วก็ จริงๆแล้ว โมขอให้ เพลิงดาวจบก่อนค่ะแล้วหลังจากนั้นก็ค่อยว่ากันอีกทีตอนนี้ก็ขอตั้งใจที่เพลิงดาวก่อนค่ะ
ต่อจากนี้คิดไว้ไหมคะว่าจะมีการเซ็นสัญญาเป็นเด็กในสังกัดไหนหรือเปล่า
อันนี้ก็เป็นเรื่องของอนาคตค่ะก็เดี๋ยวขอให้เพลิงดาวจริงๆเพลิงดาวยังไม่เริ่มถ่ายเลยอะก็ใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งเลยอะค่ะ
คือแล้วตอนนี้ข่าวเริ่มหลุดมาเริ่มมีคนโทรมาจีบยังหลายคนแบบเริ่มเหลือปืนไวโทรมาหาอะไรอย่างเงี้ย
มันก็มีบ้างเป็นตามธรรมชาติเนาะ
แล้วเป็นยังไงเราบอกให้คำตอบเขาไว้ว่าไงรอก่อนเลย
ก็รับไว้พิจารณานะคะแต่ว่าก็ต้องมันก็ต้อง ด้วยความที่ตอนนี้โมมีเพลิงดาวอยู่แล้วเรื่องนึงก็อาจจะ อยู่ในการพิจารณาของโมกับตัวผู้จัดการของโมด้วยอะค่ะว่าเราจะจัดคิวได้หรือเปล่าหรือว่าอะไรยังไงก็ให้เป็นเรื่องของอนาคต
แล้วอย่างแฟนๆที่คิดถึงความบู๊ของแตงโมในช่อง7นะคะจะทำยังไง
ในเรื่องของความบู๊ก็
เออ
คือโมพูดตรงๆว่าโมไม่ถนัดอะโมไม่ถนัดแนวบู๊แต่ว่าถ้าบทมันเป็นบทที่น่าสนใจจริงๆเราก็ต้องอาจจะมีแบบการฝึกซ้อมกันเพื่อละครเรื่องนั้นอะไรแบบนี้ค่ะแต่ตอนนี้ที่ติดต่อมายังไม่มีบู๊เลยนะคะส่วนใหญ่เราก็จะเป็นแบบเชือดเฉือนอะไรแบบนี้ซะส่วนใหญ่ค่ะ
เออ
อย่างช่อง7เองจะมีโอกาสไปกลับไปเซ็นสัญญาอีกครั้งไหมคะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องของหลังจากเพลิงดาวเช่นกันค่ะว่าเราอาจจะกลับไปช่อง7ไหมหรือว่าเราจะเป็นอิสระต่อไปอะไรแบบนี้ค่ะก็คือโมก็แล้วแต่พระเจ้าเลยค่ะเพราะว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ก็พระเจ้ากำหนดมีคนมาถามโมว่า พี่โมทำยังไงพี่โมถึงได้ออกจากช่อง7ได้โดยที่แบบทำไมมันดูง่ายจังทำไมดูแบบ happy จังแล้วก็แบบทำไมมันแบบมันดู smooth มากอะไรอย่างเงี้ยคือโมก็ได้แต่บอกว่าโมไม่ได้ทำอะไรโมแค่ขอพระเจ้าแล้วพระเจ้าก็ให้จริงๆค่ะ
คือจากนี้ไปก็ตั้งหน้าตาทำเพลิงดาวให้ดีก่อนแล้วค่อยว่ากัน
ใช่ เพราะว่าเพลิงดาวก็เป็นเกียรติมากที่โมได้เล่นกับพี่มาช่า
เหมือนการตัดสินใจครั้งนี้คือมีโตโน่ช่วยการตัดสินใจไหมหรือว่าคนเดียว
ไม่มีเลยค่ะเป็นเรื่องระหว่างโมกับช่องเลยค่ะ